แฟนหนุ่มแพทณปภาเคลื่อนไหวหลังมีข่าวเลิกกันเผยมีงอนกันบ้าง นายณภัทรแฟนหนุ่มแพทณปภาออกเคลื่อนไหวหลังมีข่าวรักร้าวเลิกเงียบกับแพทด้านเจ้าตัวยอมรับมีงอนกันบ้างเป็นความรักของคู่คนดังที่อยู่ในสายตาของแฟนคลับอย่างคู่ของแพทณปภาและนายณภัทรแฟนหนุ่มรุ่นน้องที่ตั้งแต่เปิดตัวคบกันก็มีข่าวการถูกจับตาไม่เว้นแต่ละวันซึ่งล่าสุดก็มีคนตาดีไปเห็นว่าใน ไอ จี ของสาวแพทนั้นไม่ได้มีการ follow ไอ จี ของแฟนหนุ่มแล้วจนโดนจับสังเกตไปว่าอาจจะเลิกหรือเปล่าพร้อมกับคำพูดของสาวแพทที่พูดเอาไว้ในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองคล้ายว่าเลิกกันในตอนนี้ทางด้านของแพทเองก็ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องทั้งหมดในรายการแฉแล้วซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าสถานะตอนนี้ของตนกับหนุ่มนายไม่ได้ใช้คำว่าเลิกแต่ใช้คำว่าเพลาๆเบาๆลงหน่อยยังคุยกันแต่ไม่ได้ใกล้ชิดกันเหมือนเดิมทางด้านของฝ่ายชายเองก็ได้มีการออกมายืนยันทางสตอรี่ ไอ จี ของตัวเองว่าความสัมพันธ์ของคู่ยังคงดำเนินกันเป็นปกติอาจจะมีการงอนกันบ้างตามประสาพร้อมทั้งสตอรี่ต่อมายังมีการอัพรูปภาพของน้องเรซซิ่งซึ่งเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแพทด้วยเพื่อเป็นอีกหนึ่งการยืนยันว่ายังอยู่ดูแลทางครอบครัวของแพทตามปกติขอขอบคุณภาพ ไอ จี นาย underscore ณภัทรแปดสี่ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ไบรท์ทีวี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ